สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะพี่น้อง จะพามาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ง่ายๆ สไตล์เหย้าคือเก่านะคะพี่น้อง ส่วนผสมต่างๆ ก็จะมีอกไก่ค่ะ หมักกับน้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวให้อกไก่เฮานุ่มค่ะ ก็จะมีเส้นใหญ่ค่ะ นึ่งไว้แล้วเรียบร้อย ที่นึ่งไว้เพราะว่าซื้อมาไว้หลายมื้อค่ะพี่น้อง ก็เลยมันแข็งนะคะ ก็เลยนึ่งให้เส้นมันนุ่มนะคะ ก็จะกินอร่อย แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ต้นหอมค่ะ ปลาหมึกกรอบค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมสับนะคะพี่น้อง แล้วก็ผักกาด ผักสลัดค่ะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่มีผักกาดหอมนะคะ แล้วเอาผักสลัดมาทำแทนนะคะพี่น้อง มาค่ะ ก่อนอื่นเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปค่ะ มากน้อยแล้วแต่เรานะคะพี่น้อง ไอ้ที่จริงอันนี้เป็นกระทะเคลือบน้ำมันบ่ต้องหลายก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าสำหรับพวกเจ้าชอบน้ำมันเยอะๆ ค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ลงไปเจียวให้หอมค่ะ วิธีทำของแต่ละคนอาจจะบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง สะดวกไผสะดวกมันนะคะ ของเยาก็จะทำแบบสไตล์เยา สูตรเยาง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จะปล่อยไข่ลงไป แบบนี้เลยจ้า ยีไข่ให้แหลกนิดนึงค่ะ บางคนก็จะเอาไข่ใส่ช่วงที่ผัดเส้นเนาะค่ะ แต่ว่าเยาเฮ็ดบ่เป็นแบบนั้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าทำทีไรไข่เยาคาวค่ะ แล้วบ่เป็นชิ้นเป็นอันเนาะค่ะ เยาก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาไก่ลงไปคั่วค่ะ ผัดไก่ให้สุกหอมเลยค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนไข่เอาขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คั่วไก่ให้สุกให้หอมค่ะพี่น้อง แซ่บ เขาทั้งเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มีต้นตำรับมาจากประเทศจีนเลยค่ะพี่น้อง เป็นจีนตอนใต้ค่ะ เขาเจ้าทำกินนะคะ แล้วก็สืบทอดนะคะ บ่แม่นสืบทอด แล้วมันก็แบบมาถึงประเทศไทยสินะคะพี่น้อง ถ้าจะถามว่าต้นตำรับเลยอะค่ะพี่น้อง ก็คือของจีนนะคะ เป็นจีนภาคใต้เขาเจ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ คั่วโปะปะโปะปะ เฮาก็เอามาเฮ็ดต่อ แล้วก็เอามาดัดแปลงให้ถูกปากคนไทยขึ้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่เส้นลงไป เย้าก็อ่านมาคือกันนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเย้ามีความรู้นะคะ เย้าก็อ่านมาเหมือนกัน ผัดเส้นให้หอมค่ะ ใส่ไข่ลงไป หลังจากนั้นค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทราย แต่ว่าเย้าสิบ่ใส่พริกไทยนำเส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้านายลาวบ่ชอบ เราก็จะผัดแบบนี้เลยค่ะ ไข่สามารถใส่ได้เพิ่มอีกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้อาจจะเบิ่งว่าไข่น้อย แต่เขาเจ้าจะเน้นกุ้ง เอ้ย บ่แม่น เน้นปลาหมึกกับเน้นไก่ค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้เส้นเราสุก เดี๋ยวเย้าชิมรสนิดนึงค่ะ ว่าแล้วจะว่าขาดหยัง นี่ค่ะ ตัวช่วย <laughs> ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วอีกหน่อยนึง เพราะว่ามันค่อนข้างจืดค่ะพี่น้องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย อันนี้ใส่ให้เห็นเลย จืดก็คือจืด ก็คือให้เห็นเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ปลาหมึกกรอบลงไป ใส่ลงไปคลุกๆ บางคนเขาจะเอาไปผัดตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ แต่ของเย้านี่เอามาลวกก่อนค่ะ ต้มก่อน แล้วก็ลอกเปลือกมันออกอีกรอบนึงค่ะ ค่อยเอามาผัดนะคะพี่น้อง มันก็เลยสุกแล้ว เราก็เลยจะไม่ใส่ตอนแรกเลย สามารถใส่ไข่ได้เพิ่มด้วยค่ะพี่น้อง ของเยาเบิ่งมันไข่น้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังนะคะ เพราะอยู่นี่เขาจะบ่ชอบไข่อยู่แล้วค่ะ แต่เพื่อนๆ สามารถประมาณนี้ใส่ไข่เพิ่มได้อีกสองฟองเป็นสี่ฟองได้เลยค่ะ ตามสบายเลยนะคะ เพราะว่าอาหารของเยานี่จะบ่ได้เน้นเลยว่าให้สวยงามน่ากิน ให้จะเน้นกับคนที่มัก คนที่ชอบ เขากินแบบใดก็จะผัดแบบนั้นค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่น้อง มีหวานมีเค็มขึ้นมาแนวโอเคแล้วค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ โรยด้วยต้นหอมเลยค่ะ ผู้ใดมีผักชีก็ใส่โรยลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้อง ปิดไฟตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ กินกับน้ำส้มพริกดองก็ได้นะคะพี่น้อง บ่ฮู้เมื่อกี้นี่กล้องแล้วเยาแบบว่าตรงกระทะบ่พี่น้อง มัวแต่ผัด มัวแต่ใส่ใจในตัวนี้นะคะ เอาละค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเยาจะยกให้ดูตรงที่แจ้งๆ สว่างๆ ค่ะ ค่ะ พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยกมาเป็นถาดเลยค่ะ ใส่ไข่หอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ปลาหมึกกรอบ ใส่ไก่ คั่วไก่ให้หอมค่ะพี่น้อง เอาเส้นลงไปผัดค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนะคะ ผู้ใดมักรสพริกไทย กินพริกไทยค่ะพี่น้อง สามารถเติมเข้าไปได้อีก แต่ที่นี่เขาไม่ชอบนะคะ ที่จริงผักอันนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ ผักกาดหอมค่ะพี่น้อง มันเป็นผักสลัดแบบนี้ค่ะ แต่เราไม่มี เราสามารถแทนได้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มพริกดองค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พริกเขียวๆ สิแหละค่ะพี่น้อง เติมบักพริกป่น น้ำตาล น้ำปลาเข้าไปอีกค่ะ แค่นี้ก็เอาอยู่ค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินอาหารจานเดียวด้วยกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ นี่ค่ะ